ครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะวันหยุดกับหลายๆท่าน นะครับไม่ว่าท่านประกอบธุรกิจอาชีพเอกชนนะครับหรือว่า ทำงานราชการนะครับ วันนี้นะฮะผมเองก็ อีกหนึ่งครั้งนะครับที่พาท่านมานอกสถานที่นะครับ ก็มีสิ่งดีๆนะฮะวันนี้นะครับที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านนะครับเพื่อ สามารถที่นำไปใช้นะครับในองค์กรกับท่านได้ นั่นก็คือสามทัศนคตินะครับที่ เราเป็นผู้นำนะครับเป็นผู้นำทุกองค์กรทุกอย่างนะครับ เราก็ต้องใช้สามทัศนคติของตัวนี้เป็นตัวนำพานะครับเพื่อ วันข้างหน้านะในการที่เราประกอบอาชีพนะครับหรือท่านที่เป็นผู้นำขององค์กรต่างๆนะครับก็สามารถนำสามหัวข้อนี้นะไปใช้ได้ นะครับ ผมลวิโรจน์นะฮะสันติวัฒนาพรนะครับในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าเก้าจำกัดนะครับก็ฝากทุกท่านนะกดแชร์กันนะครับไม่ว่าท่านจะชม ตอนนี้เลยเป็นการไลฟ์สดหรือชมย้อนหลังนะครับเพราะว่า วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับที่ผมมาไลฟ์สดนะครับนอกสถานที่ อาชีพของผมที่ทำนะฮะในเมื่อ ผมเป็นนักธุรกิจนะครับเปิดบริษัทนะฮะชื่อบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าเก้าจำกัดนะครับตรงนี้ มันก็เป็นหัวข้อที่ผมอยากจะมา แบ่งปันนะครับแล้วก็บอกกับทุกท่านนะครับว่าเราเองก็สามารถไปใช้กับธุรกิจเราได้นะครับหรือพี่น้องเกษตรกรทั่วไปนะฮะที่ติดตามนะครับในเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าเก้าจำกัด นะครับที่รู้จักกันดีนะฮะท่านก็สามารถที่จะเอาไปใช้นะครับเอาไปปรับปรุง นะเอาไปแก้ไขหรือไปเพิ่มเติมได้เหมือนกัน ข้อหนึ่งนะฮะผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้นะครับว่าการที่เราเนี่ย มีทัศนคติที่ดีกับองค์กรของเรานะครับในเมื่อเราเป็นผู้นำนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไม่ว่าท่านจะเป็นนักธุรกิจไม่ว่าท่านจะประกอบ ธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าท่านจะเป็นพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านก็สามารถนำไปใช้ได้ข้อหนึ่งนี้นะครับเขาบอกว่าการที่เรานะฮะ มีความรู้ถ้ามีความรู้มีความรู้หรือมีความตั้งใจเนี่ยเราก็นำสิ่งต่างเหล่านี้เข้ามานะเข้ามาใช้ในองค์กรของเราเองนะครับอย่างเรื่องของ ความรู้เนี่ยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมเองก็ทำธุรกิจอาชีพในเรื่องการส่งเสริมนะครับเรื่องการเกษตรนะก็คือเรื่องของโกโก้และหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวเป็นสอง product นะครับที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดเราดำเนินธุรกิจตัวนี้มาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เข้าเจ็ดปีแล้ว นะครับตรงนี้มันก็สามารถพิสูจน์นะครับแล้วก็บอกกับทุกท่านได้นะครับว่า ถ้า เราไม่มีทัศนคติที่ดีๆนะครับในสามหัวข้อที่ผมบอกเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบาก ที่เราจะนำพาองค์กรของเรานะครับหรือ อ่าเจ้าหน้าที่หรือพนักงานหรือฝ่ายต่างๆเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้ นะฮะนั่นก็คือข้อหนึ่งที่บอกนะคือเรื่องความรู้นะฮะความรู้เราก็ต้องมีก็คือมีหลากหลายนะครับหลากหลายแล้วแต่แล้วแต่ว่าการที่เราเป็นผู้นำเนี่ยเราจะใช้ลักษณะแบบไหน นะแต่ก่อนที่เราจะไป ชี้แนะก่อนที่เราจะไปแนะนำบอกนะครับเราก็ต้องมีความรู้กับตัวเราเองก่อนนะผมยกตัวอย่างนะครับอย่างตอนเนี้ย ผมทำธุรกิจอาชีพการเกษตรเรื่องของโกโก้เนี่ยผมก็ต้องมีความรู้ก่อนถูกไหมฮะเพื่อไปแนะนำบอกกับพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อไปแนะนำบอกกับอีกหลายๆคนว่า ถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยเรามัวแต่จะขายสินค้าอย่างเดียว มัวแต่จะบอกให้เขาเนี่ยปลูกไปเลยครับพี่โกโก้เนี่ยมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ครับรายได้มันดีมากเลยนะครับถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากนะฮะกับการที่ประกอบธุรกิจอาชีพที่เราทำอยู่นะครับหรือบางท่านที่เป็นนักธุรกิจนะครับท่านก็ต้องอ่ารู้ของตัวท่านดีอยู่แล้วนะครับว่า ถ้าเราไม่มีองค์ความรู้เนี่ยเราไม่สามารถนำพาองค์กรให้มันเติบโตให้มันมีความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นไปได้ถูกไหมครับ วันนี้แหละครับผมเองก็เลยต้องมาพูดคุยนะมาทำการไลฟ์สดแล้วก็บอกกับทุกท่านด้วยนะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ปลูกโกโก้นะฮะหรือท่านทำอาชีพการเกษตรทุกอย่างที่ท่านทำอยู่นะครับท่านต้องมีความรู้กับสิ่งต่างเหล่านั้นอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ถ้าท่านไม่รู้ท่านก็ต้องมีผู้นำที่ดีนะครับเพื่อไปบอกกล่าวนะครับเพื่อไปชี้แนะ นะอย่างผมเนี่ยผมจะลงพื้นที่หน้างานตัวเองอยู่ตลอดในการประกอบอาชีพส่งเสริมแล้วก็รับซื้อผลผลิตกลับนะครับก็คือโกโก้กับหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวสอง product นะฮะที่บริษัทผมทำมาตลอดนะครับเจ็ดปีนี้นะครับเพราะว่า เท่าที่ ผมทำมาถึงตอนนี้เลยเนี่ย องค์ความรู้ต่างๆนะครับผมก็ต้องศึกษานะครับแล้วก็ไปบอกกับพี่น้องเกษตรกรของผมเอง นะครับก็คลิปนี้นะฮะก็หลายๆท่านที่รับชมไลฟ์สดหรือชมย้อนหลังเนี่ยท่านได้ความรู้บางสิ่งบางอย่างท่านก็สามารถไป ชี้แนะนะกับพนักงานของเรากับเจ้าหน้าที่ของเราได้หมดเหมือนกันนะครับก็อย่างน้อยๆนะฮะวันนี้ผมก็บอกกับท่านได้เลยว่า บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดที่ผมทำธุรกิจตัวนี้มาตลอดต่อเนื่องนะครับเรา ลงพื้นที่นะลงพื้นที่ตลอดด้วย ออยู่ต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยได้ประจำที่บริษัทที่ออฟฟิศนะครับก็นานๆจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมเยียนนะครับเราก็โทรนัดแล้วก็ถึงจะมาพบปะพูดคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เขา นะอย่างล่าสุดก็ต้อง ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะท่านเป็นผู้อำนวยการนะเกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์การเกษตรเนี่ยท่านก็มาเยี่ยมเยียนที่บริษัทนะครับแล้วก็มานั่งพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรว่าเราจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรยังไงนะครับเราจะส่งเสริมอาชีพไหนดีนะตรงนี้ผมในฐานะผู้นำองค์กรของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับก็ พูดคุยกันนะครับแล้วก็ชี้แนะนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันกับทางผู้อำนวยการแกและก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่า เดี๋ยวจากนี้ไปนะครับผมเองก็ต้อง เข้าในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดอำเภอแม่ละมาดอำเภอพบพระทางจังหวัดตากเขานะครับเพื่อ ไปให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อไปส่งเสริมอาชีพในสิ่งที่เราทำอยู่ นะครับหลายท่านก็สามารถนำสิ่งต่างเหล่านี้เข้าไปช่วยได้นะครับท่านมีความรู้ตรงไหนท่านก็สามารถไปแนะนำได้นะก็เหมือนกันนะเหมือนผมนะฮะที่ผมทำธุรกิจอาชีพส่งเสริมเรื่องการเกษตรเนี่ยผมก็ต้องนำความรู้ของผมนะครับเข้าไปแนะนำบอกพี่น้องเกษตรกรเขานะครับแล้วก็นอกจากเรามีความรู้ของตัวเองเยอะแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้าใจด้วย นะครับเข้าใจยังไงครับเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับว่าตอนเนี้ย เขาติดปัญหาตรงไหนยังไงนะอย่างเช่น โกโก้พี่น้องเกษตรกรบางคนที่เขาปลูกไปแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมลูกมันไม่โตเลยลูกมันเล็กนะครับน้ำหนักก็ไม่ค่อยมีแล้วเวลาเก็บผลผลิตเนี่ยทำไมมันเหลือน้อยจังนะทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้อันนี้ก็คือหลากหลายมันเยอะมากนะฉะนั้น เรามีความรู้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ด้วย นะครับผมเองก็ต้อง เอาความรู้ตัวเองนะฮะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไปบอกเขานะครับไปสอนวิธีการเขาทำยังไงให้ลูกมันดกทำยังไงให้ลูกมันใหญ่นะครับก็ง่ายๆนะเราก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งบ้างนะครับฉีดพ่นฮอร์โมนบ้าง นะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยบ้างนะฮะหรือไม่กระทั่งก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะสิ่งต่างเหล่านี้แหละครับมันเป็นองค์ประกอบทั้งเรื่องของความรู้ทั้งเรื่องของความเข้าใจนะฮะตรงนี้ก็ สามารถบอกกับทุกท่านได้นะฮะหรือกับท่านที่กำลังชมไลฟ์สดผมนะหรือว่าท่านที่ชมย้อนหลังนะก็เอาไปนะเอาไปประยุกต์นะครับเอาไปใช้กับตัวเองได้เหมือนกันที่มันหลากหลายนะครับเพราะว่า ผมเองก็อยู่ในสายของธุรกิจอาชีพการเกษตรมาเนี่ยนอกจากส่งเสริมแล้วผมก็รับซื้อผลผลิตกลับคืน นะครับก็ฝากไปถึงคลิปนี้เลยนะฮะท่านไหนที่ปลูกโกโก้อยู่แล้วนะครับที่ไม่มีที่ขายนะที่ตกหล่นมันก็ยังมีนะฮะก็สามารถโทรมาพูดคุยกับผมได้นะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับหรือท่านไหนที่อยากจะปลูกก็ยังมีนะครับอยากจะปลูกเอ๊ะอยากจะปลูกโกโก้เนี่ยต้องทำยังไงมีพื้นที่แบบนี้ปลูกได้ไหมอ่านี่ก็คือความรู้กับความเข้าใจเหมือนกันที่มันจะเข้ามาผนวกกันทั้งสองอย่างในข้อหนึ่งนี้ที่ผมพูดนะครับก็ทุกท่านนะครับที่ เป็นข้าราชการที่กำลังจะเกษียณอายุนะครับก็หรือท่านที่เป็นเอกชนนะครับอยากจะปลูกนะฮะท่านก็โทรเข้ามาคุยกับผมได้นะฮะตามเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะฮะก็มาพูดคุยกันนะครับตรงนี้ผมเองก็ยินดีที่จะนำความรู้ของตัวเองนะครับนำความเข้าใจของตัวเองนะฮะมาพบปะพูดคุยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันผมมั่นใจครับว่าสิ่งต่างเหล่านี้ที่ผมทำมาถึงเจ็ดปีตอนนี้นะครับในเมื่อผมเป็นผู้นำขององค์กรบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัด ผมก็จะนำพาองค์กรของผมนะครับให้มันเติบโตขึ้นจากนี้ต่อไปในวันข้างหน้านะครับเพราะว่า ผมเองก็ได้พิสูจน์ตัวเองมาอยู่ตลอดนะครับว่าอ่าเดิมทีปีหกหนึ่งเรายังไม่ได้เป็นนิติบุคคลใช่ไหมฮะเราเป็นอ่าร้านค้าร้านค้าที่เรามีความตั้งใจและมุ่งมั่นส่งเสริมอาชีพนะครับและแล้วเราก็ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งก็มาจดเป็นนิติบุคคลก็คือเป็นชื่อของบริษัท นะครับทำมาตลอดต่อเนื่องนะฮะทำมาตลอดนะครับ ลงพื้นที่ด้วย ออกสื่อด้วยนะครับพบปะพูดคุยพี่น้องเกษตรกรด้วยนะก็ ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งนะครับสิ่งนี้แหละครับที่สามารถนำพาทุกท่านนะครับหรือว่าพี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยให้มันเติบโตไปพร้อมๆกัน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะที่มันผ่านพ้นนะครับหรือว่าที่เราเจออยู่ตอนนี้นะฮะก็ถือว่าให้เขาเป็นบททดสอบกับตัวเองนะครับอย่างหนึ่งที่เราเนี่ย จะต้อง ทำต่อไปนะครับนั่นก็ หมายถึงว่า ข้อที่สองนะฮะ ข้อที่สองนี้อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าเราต้องมีความชอบในสิ่งที่เราทำนะครับหรือมีความรู้สึกดีๆในสิ่งที่เราทำนะครับผมสมมุติว่า พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้หรือจะปลูกหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวกับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เนี่ย ถ้าท่านมีความรู้สึกว่าท่านไม่ชอบ นะฮะมันก็ไม่มีประโยชน์ นะที่เราจะต้องปลูกนะครับแต่ท่านที่มีความรู้สึกดีๆหรือท่านที่ชอบ นะครับท่านก็ปลูกในสิ่งต่างเหล่านี้เพราะอะไรครับ การที่เราปลูกไม้ยืนต้นเรื่องการเกษตรพวกนี้เนี่ยมันมีสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะครับก็สามารถเป็นบำนาญให้กับเราได้นะครับหรือเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้อย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้ ชีวิตคนเราอายุคนเรานะครับมันไม่ได้อยู่ยาวนานตลอดนะครับมันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ วันไหนเดือนไหนปีไหนจะต้องจากโลกนี้ไปนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามีทัศนคติที่ดีนะครับเราก็ต้องเอาสิ่งต่างเหล่านี้แหละครับ เข้ามานะเพื่อ อ่าเป็นมรดกให้กับลูกหลานเรานะครับให้เขาได้ มีสิ่งต่างเหล่านี้สานต่อจากเราเอง นะครับอันนี้ก็ฝากทุกท่านนะที่รับชมไลฟ์สดผมนะครับหรือว่าท่านที่ชมย้อนหลังนะครับทุกช่องทางนะสื่อทุกช่องทางที่ผมได้ออกสื่อเนี่ย ก็อย่างน้อยๆผมมั่นใจว่ามันเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะฮะท่านที่ขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ลองสามารถนำไปใช้ดูนะข้อสองอย่างเงี้ยที่ผมบอกตอนนี้ก็คือต้องมีความชอบกับมันนะครับต้องชอบในสิ่งที่เราทำนะครับทุกท่านที่เป็น ข้าราชการนะครับหรือว่าท่านที่เป็นนักธุรกิจ ถ้าท่านไม่ชอบมันแล้วเนี่ยเวลาผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะไม่ดีถูกไหมฮะมันก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราทำ อันดับแรกเลยเนี่ยมันต้องอยู่ที่ตัวเราก่อนนะฮะว่าเรามีทัศนคติแบบไหน มีทัศนคติบวกไหม มีทัศนคติลบไหมต้องอยู่ที่ตรงนี้ก่อนนะครับฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เราเนี่ย มีทัศนคติที่ในแง่บวกนะครับอย่ามีทัศนคติที่ในแง่ลบนะครับมันก็จะทำให้ทุกอย่างไม่เกิดผลลัพธ์แล้วปลายทางที่เราคาดหวังนะฮะหรือที่เราตั้งใจเนี่ยก็จะไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ ต่อไปเลยนะฮะในเมื่อเรามีความชอบแล้วเนี่ยความรู้สึกนะความรู้สึกของเราเองเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้สึกดีๆนะครับให้กับบุคคลรอบข้างนะฮะมีความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนพ้องพี่น้องนะครับหรือแม้กระทั่ง ตอนนี้ อย่างผมทำธุรกิจเป็นบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เนี่ยผมก็ต้องมีความรู้สึกดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นลูกไร่ของบริษัทถูกไหมครับ อย่างท่านก็เหมือนกันในเมื่อท่านเป็นผู้นำขององค์กรนะฮะเป็นข้าราชการชั้นสูงนะครับท่านเป็น ตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันสูงสุดไม่ว่าจะเป็นเอกชนเป็นรัฐวิสาหกิจ เป็นราชการนะครับท่านก็ต้องมีความรู้สึกดีๆให้กับองค์กรของท่านนะครับแล้วทุกอย่างมันจะมีผลลัพธ์กลับมานะครับ ทัศนคติตรงนี้ก็หมายถึงว่าในเรื่องของความคิดของตัวเรานั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกคือเราต้องคิดบวกให้มากที่สุดนะครับให้ให้ตัวเราเนี่ย เกิดมีความรู้สึกดีๆนะครับกับองค์กรของเราเองนะครับอย่าไปมีความรู้สึกลบนะกับองค์กรของเรานะครับแล้วมันก็จะมีปัญหานะครับปลายทางเลยนะฉะนั้นวันนี้ผมเองก็อยากฝากนะครับแล้วก็บอกทุกท่านที่ชมไลฟ์สดหรือท่านชมย้อนหลังเนี่ย ท่านก็ต้องมีทัศนคติพวกนี้ที่ดีนะครับก็อีกข้อหนึ่งนะฮะที่ผม ประกอบธุรกิจอาชีพตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพปลูกหมากนะครับอย่างหมากเนี่ยบางคนนะพอผมพูดคำว่าหมากเราก็เข้าใจกันว่ามันเป็นหมากกลม นะครับหมากกลมก็จะมีทุกจังหวัดทั่วประเทศนะมีหลากหลายเลยแล้วก็บางครั้งก็บอกว่าเออพอเราปลูกหมากกลมแล้วเนี่ยมันก็ไม่รู้ใครมันจะกินเยอะนะครับแล้วเราจะไปทำอะไรยังไงได้แต่สิ่งที่ผมทำทุกวันนี้นะครับก็คือหมากสูงตุดแหลมหน้าขาวเนี่ยมันเป็นหมากอุตสาหกรรมไปแล้วนะครับคือไปทำเรื่องของสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์นะครับแล้วก็อย่างเมื่อวานผมไลฟ์สดเนี่ยก็บางท่านก็ได้เห็นเหมือนกันนะครับก็ เป็น snack ของขบเคี้ยวนะครับของขบเคี้ยวนะที่เขาแปรรูปเลยนะครับเอาเปลือกหมากนะเปลือกหมากไปเข้ากระบวนการนะครับ ต้มบ้างไปอบบ้างนะครับแล้วก็ไปใส่รสชาติบ้างรสชาตินี้มันก็หมายถึงว่าเขาเรียกว่าเป็นตัวปิงหลานนะครับที่เอามาขบเคี้ยวนะฮะขบเคี้ยวก็จะมี รสชาติกาแฟโกโก้เปปเปอร์มินต์แคนเตอร์ลูปอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่รสชาติที่เขาใส่นะครับนั่นก็คือในการส่งเสริมอาชีพ นะครับผมเองก็ฝากทุกท่านที่ชมไลฟ์สดหรือชมย้อนหลังนะครับถ้าท่านสนใจอยากปลูกหมากชนิดนี้นะฮะท่านก็โทรเข้ามาคุยกับผมได้นะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สอง นะผมเองก็ ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำนะครับเพราะว่า ธุรกิจอาชีพที่ผมทำสอง product เนี่ยหมากกับโกโก้นะฮะเราทำมาตลอดต่อเนื่องนะครับจนถึงตอนนี้เลยและเราก็มีลูกไร่นะครับ เพิ่มเติมขึ้นนะครับเพิ่มเติมขยายขึ้นนะโดยเฉพาะ ผมเองก็โชคดีในเรื่องของทางด้าน สหกรณ์การเกษตรนะครับเขาก็ให้ความไว้วางใจนะครับให้บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดเนี่ยไปทำการส่งเสริมอาชีพนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้ปลูกนะอย่างตอนนี้นะครับก็โซนทางภาคเหนือนะทางภาคเหนือทางเชียงใหม่ลำปางลำพูนเนี่ยก็เริ่มปลูกกันนะครับหลายๆพื้นที่นะฮะแล้วก็โตแล้วนะครับตอนนี้หมากพวกนี้มันโตไวมากนะครับโตสูงขึ้นมากเลยสองปีละสองปีสองปีกว่าละนะครับ ดูแลนี่ง่ายมากๆนะครับหมากนะฮะหมากมันไม่มีเรื่องของพืชแมลงไปรบกวนนะครับและมันก็สามารถปลูกแล้วเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะว่าเราก็ต้องดูแลเขานิดนึงถ้าเราไม่ดูแลอาศัยฝนฟ้าดูแลนะครับก็ได้เหมือนกัน แต่มันไม่จุกจิกจู้จี้นะครับมันไม่ต้องการน้ำเยอะมากนะฮะก็ปลูกแล้วเนี่ยดูบ้างไม่ดูบ้างก็ทำได้เหมือนกัน นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องการส่งเสริมอาชีพนะเกี่ยวเรื่องของหมากนะครับก็สุดท้ายนะฮะ สุดท้ายตัวนี้นะฮะเราก็ไปในเรื่องของข้อสามนะข้อสามในเรื่องของทัศนคตินะทัศนคติข้อสามเนี่ยมันอยู่ที่ พฤติกรรมนะครับพฤติกรรมของตัวเรา ถ้าทัศนคติของเราไม่ดีนะพฤติกรรมที่เราทำเนี่ยมันก็จะออกมาให้เราเห็นนะครับว่า เรามีความตั้งใจกับมันไหม นะครับพฤติกรรมของเราเนี่ย ส่งเสริมอาชีพแล้วเนี่ย เราปล่อยปละละเลยนะครับเราทิ้งลูกไล่ไม่ไปรับซื้อไม่อะไรแต่ละอย่างเนี่ยนั่นก็คือพฤติกรรมเขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับก็อยากจะฝากนะครับฝากทุกท่านด้วยนะที่ เป็นผู้นำขององค์กรนะฮะท่านก็ต้องมีพฤติกรรม ที่เหมาะสมนะครับเพื่อดูแลองค์กรของท่าน นะครับเพื่อ ให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นไปวันข้างหน้านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ สิ่งต่างเหล่านี้ที่ผมมาทำการไลฟ์สดนะครับแล้วก็พูดคุยกับหลายๆท่านเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วย นะครับช่วยให้ท่านนะฮะได้มีข้อคิดนะครับหรือบางท่านที่ขาดตกบกพร่องนะครับที่อยากจะเติมเต็มตรงไหนเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถ เอาทัศนคติพวกเนี้ยเข้าไปเติมเต็มได้นะฉะนั้นพฤติกรรมของเรานะครับก็ต้องเป็นส่วน ส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ทัศนคติเราเนี่ยมีสิ่งดีๆนะครับและสุดท้ายนะฮะมันก็เป็นความตั้งใจ ความตั้งใจนี้เป็นเรื่องอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับว่าการที่เราประกอบธุรกิจอาชีพหรือส่งเสริมอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนหรือท่านที่เป็นตำแหน่งสูงผู้นำองค์กรเนี่ยถ้าเราไม่มีความตั้งใจนะดูแลองค์กรของเราไม่มีความตั้งใจดูแลพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับมันก็ถือว่าเราเนี่ยเป็นคนใช้ไม่ได้แสดงว่าเราเนี่ยคิดลบอยู่ตลอดเวลานะครับ ฉะนั้น คลิปนี้นะครับที่ผมไลฟ์สดแล้วก็มาพูดคุยบอกทุกท่านเนี่ยให้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะครับสามารถนำทัศนคติพวกนี้เข้ามาใช้นะครับเพื่อให้องค์กรเรามันดีขึ้นนะครับคิดบวกอยู่เสมอนะฮะอย่าคิดลบนะครับทุกธุรกิจทุกอาชีพที่เราทำอยู่แม้กระทั่งผมนะครับผมก็เป็นอาชีพเรื่องของการเกษตรที่ส่งเสริมนะครับเรื่องโกโก้กับเรื่องหมากสูงตุดแหลมหน้าขาวนะครับก็เอาทัศนคติพวกนี้แหละครับเข้ามาใช้นะเข้ามาใช้วันนี้ผมก็เลยต้องมาแบ่งปันแล้วก็บอกทุกท่านด้วยนะครับอย่างน้อยๆ พี่น้องเกษตรกรก็ได้รับรู้นะครับว่าผมเป็นผู้นำองค์กรของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เนี่ยผมก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถนะครับผมเองก็ต้องใช้ในเรื่องของพฤติกรรมตัวเองใช้ในเรื่องของความตั้งใจมุ่งมั่นเพื่อทำให้องค์กรมันโตขึ้นนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยอยู่กับบริษัทไปตลอดยาวนานนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะเป็นสมาชิกก็ได้เหมือนกันท่านไหนที่อยากจะมีส่วนร่วมในการที่เข้ากับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับผมเองก็ขอฝากแล้วก็เชิญชวนนะครับบางท่านเนี่ย มีความคิดว่า เราอยากจะปลูก พืชนะครับในเรื่องการเกษตรสักอย่างสองอย่างเออเราไม่รู้เราจะปลูกตัวไหนยังไงนะครับผมเองก็ขอแนะนำนะในเรื่องของ โกโก้นะครับในเรื่องของหมากสูงตุ่แหลมหน้าขาวเพราะตอนนี้เราทำตลอดต่อเนื่องนะครับก็เข้าสู่ ปีที่เจ็ดแล้วนะครับที่ เราส่งเสริมอาชีพ นะครับก็ สามารถที่จะหลายๆท่านนะที่บางครั้งเนี่ยเรามีพืชที่เราปลูกอยู่แล้วเนี่ยอย่างพืชล้มลุกนะครับหรือเป็นพืชยืนต้นอย่างอื่นเนี่ยเอาไปปลูกแซมได้ไหมก็ทำได้นะครับทำได้ หมากก็เหมือนกันโกโก้ก็ยิ่งดีนะครับปลูกแซมฮะปลูกแซมกับพืชทุกๆชนิดไปแต่ถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยโดยเฉพาะท่านที่เป็นมหาเศรษฐีนะครับบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยอยากจะมีเรื่องการเกษตรนะฮะเอาไว้ ชื่นชมสักนิดนึงท่านก็แบ่งแปลงในส่วนของท่านนะครับมีเนื้อที่ร้อยไร่พันไร่ก็แบ่งสักครึ่งหนึ่งเอามาปลูกหมากหรือโกโก้ก็ได้ นะครับ มันหรือมันสามารถปลูกคู่กันก็ได้นะก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะมันก็สามารถเป็นมรดกให้ลูกหลานได้เหมือนกันเป็นบำนาญให้ตัวเราได้เหมือนกัน นะครับหรือ สามารถที่จะเป็นสถานศึกษาเรียนรู้ให้กับพี่น้องทั่วไปได้เหมือนกัน นะครับท่านที่ สนใจนะอย่าลืมนะครับอย่าลืมฝากท่านติดตามเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับหรือว่าท่านที่อยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกับผมนะฮะศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับ โทรมาพูดคุยกัน ถ้าเป็นในเรื่องของโกโก้เนี่ยไม่เกินสองปีท่านจะได้ผลผลิตเก็บแล้วนะครับดูแลดีๆนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของหมากนะฮะหมากหมากสูงตุ่นแหลมหน้าขาวเนี่ยก็ระยะอยู่ประมาณสี่ปีฮะสี่ปีเพราะว่าอ่าหมากเนี่ยมันต้อง อ่ามีการเจริญเติบโตใช่ไหมฮะแล้วก็หมากชนิดนี้เนี่ย เราจะเน้นในเรื่องของอุตสาหกรรมส่งออกก็คือเราจะไม่ปล่อยแบบธรรมชาติ นะครับมันจะเก็บได้เดือนละหนึ่งครั้งนะฮะเวลาผลผลิตมันออกนะครับเก็บได้เดือนละหนึ่งครั้งเลยนะฮะอายุเขาอยู่สามสิบปีนะครับอายุเขานะฮะเรื่องของหมากนะครับแล้วก็ หมากเนี่ยมันดูแลง่ายปลูกง่ายนะครับหนึ่งไร่ปลูกได้สี่ร้อยต้นหมากนะครับ หนึ่งไร่ปลูกได้สี่ร้อยต้นถ้าลงทุนแค่ครั้งเดียวนะฮะแต่มันไม่ต้องดูแลเหมือนเด็กอ่อนไม่ต้องดูแลเหมือนพืชชนิดอื่นเลยหมากนี้ดูแลง่ายมากๆง่ายกว่าพืชอย่างอื่นแล้วครับ นะฮะก็มีโอกาส ท่านไหนสนใจอยากปลูกนะครับก็เรียนเชิญนะฮะก็โทรมาพูดคุยกันนะครับผมเองก็มีความตั้งใจและมุ่งมั่นในอาชีพของตัวเองนะครับเพราะว่าเราอยู่ยาวนานถึงเจ็ดปีแล้วนะครับที่พิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราตั้งใจทำมาตลอดผมเองก็ลงพื้นที่ตลอดแต่วันไหน ยามว่างนะมีโอกาสมีเวลาผมก็ต้องมาทำการไลฟ์สดออกสื่อแล้วก็เพื่อบอกกับทุกท่านนะครับให้รับรู้ว่าที่มาที่ไปบริษัทเมธารินเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็หลายท่าน ก็เป็นลูกไร่ลูกค้าอยู่แล้วนะท่านก็ติดตามในเพจของบริษัทท่านก็กดเข้าไปเลยนะฮะพิมพ์ชื่อบริษัทได้เลยนะครับก็กดเข้าไปนะแล้วก็เข้าไปดูนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่าผมเองก็ทำอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับทั้งไลฟ์สดทั้งลงพื้นที่เยี่ยมแปลงนะครับบางครั้ง ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีเวลาก็ยังไม่ได้ไปนะฮะแต่ถ้ามีติดขัดตรงไหนเนี่ยโทรมาหากันได้นะครับโทรมาพูดคุยกันโทรมาสอบถามกัน ก็มีพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศนะครับเยอะมาก นะทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานเยอะมากครับที่โทรมาพูดคุยกับผมอยู่ตลอดนะครับปลูกแล้วหรือยังไม่ปลูกหรือกำลังที่จะปลูกนะครับมีอะไรสงสัยก็ติดตามแล้วก็โทรคุยกันนะอย่าลืมนะครับวันนี้ ผมเองนะฮะก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดแล้วก็ท่านที่ชมย้อนหลังนะครับทุกช่องทางทุกสื่อนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเดี๋ยวคลิปหน้ามีสิ่งดีตรงไหนผมก็จะมาแบ่งปันนะครับแล้วก็จะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีนะครับสวัสดีครับ